28 กรกฎามหาฤกษ์ ม่านฟ้าเบิก ภูมิพลัง เปล่งรังสี ทอแสงทิพย์ส่องสว่าง สร้างชีวี พระบารมีคือแสงทอง ส่องดวงใจ 72 พระพรรษา มหาสวัสดิ์ เฉลิมฉัตร เฉลิมชน มงคลสมัย ข้าพระพุทธเจ้าน้อมถวายพระพรชัย ทูลเทิดไท้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิทักษ์พงษ์ชัยคต นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง